สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูนำเสนอตำทะเลค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเข้าครัวทำกันเลยค่ะนะคะ เครื่องที่เราจะใส่ตำวันนี้นะคะ มีปลาหมึกนะคะ ที่ลวกสุกแล้ว มีกุ้ง มีพริกจินดาสดและแห้งนะคะ มะนาว มะเขือเทศ แล้วก็หอมใบเลื่อยค่ะ หรือว่าหอมปีนะคะ ตามด้วยเทพริกกระเทียมลงใส่ครกนะคะ เอาผงนัวใส่จักหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะตำนะคะ โขลกให้พริกของเราละเอียดพอหยาบๆค่ะ เราก็โขลกไปเรื่อยๆค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูโปรดค่ะ ตำทะเลนะคะ ปูปลาร้าทะเลอร่อย อร่อยค่ะ แซ่บหลายค่ะ ขาดปลาร้าบ่ได้ค่ะ ต้องใส่ปลาร้านำเด้อค่ะ จั่งสิแซ่บนะคะ ก็โขลกไปเรื่อยๆนะคะ โขลกให้พริกของเรานะคะ พอหยาบๆนะคะ ก็ละเอียดนิดนึงค่ะ โขลกนะคะ หลังจากพอหยาบๆแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่น้ำปลาลงไปเยอะนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปจักหน่อยค่ะ ตามด้วยคุเร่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 นะคะ ให้เข้ากันค่ะ ตำตำโยกโยกให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็ชิมดูรสชาติได้ที่นะคะ ก็ตามด้วยใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ มะเขือเทศวันนี้เราจะใส่สองลูกนะคะ เราก็หั่นลงไปแบบนี้เป็นชิ้นเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยใส่มะนาวลงไปค่ะ วันนี้มะนาวของเรานะคะ ลูกจะเล็กนิดนึงนะคะ แต่ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ วันนี้เราก็เลยจะใส่สองลูกค่ะนะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆแต่อร่อยอร่อยค่ะ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะนะคะ วันนี้ใส่สองลูกค่ะ จังสิแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บหลายค่ะ เมนูนี้ อร่อยสุดๆค่ะ และทำง่ายๆค่ะ ก็บีบลงไปเลยค่ะ บีบลงไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็คุเร่คุเร่เข้ากันเลยจ้า ตามโคลนโคลนให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ไม่ยากเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไม่ตำนะคะ เราก็จะโคลนเอานะคะ เพราะว่ากุ้งเราลวกสุกแล้วนะคะ กลัวแบบกุ้งของเรามันจะอันนี้นะคะ เราก็จะโคลนโคลนเอานะคะ โคลนโคลนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ รสชาติไม่ต้องถามถึงจัดจ้านสุดๆค่ะ ตามด้วยใส่หมึกนะคะ วันนี้เป็นหมึกอาจีน เป็นหมึกที่ไข่นะคะ ไข่แบบ เยอะมากค่ะ เมนูนี้ของโปรดเลยค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ ใส่เมนูใส่ปลาหมึกไข่นะคะ กะคุเร่คุเร่นะคะ หรือว่าโคลนโคลนโคลนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ โคลนให้เข้ากันเลยจ้านะคะ เพราะว่าพริกก็ใส่หลายหลายค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หอมใบเลื่อยของเรานะคะ หรือว่าหอมเปรย์ของเราใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคลนโคลนโคลนให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำปูปลาร้าทะเลนะคะ วันนี้เราไม่ใส่หมูยอนะคะ เราใส่แค่กุ้งกับหมึกค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมจานค่ะ เตรียมจานมาก็เทใส่จานเลยค่ะ เทใส่จานแบบนี้เลยจ้า น่าทานมากๆค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมช่องอยู่ไหนก็อร่อยได้นะคะ ทำให้มีกำลังใจนะคะ สู้ต่อไปค่ะ หรือว่าทำคลิปให้ดูต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ